นี่ครับที่ดินของเรานะฮะ หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวาครับ ติดถนนสามด้าน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เชียงรายขายที่ดินนะครับ โดยมีแอดมินเพจนะคุณนพดลนะครับ ดูแลเพจอยู่นะครับผม ก็วันนี้วันที่ เก้านะฮะตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราจะไปดูแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวาขายตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อยู่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ใกล้ศูนย์ราชการนะฮะจังหวัดเชียงราย เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วมากกว่า สองสาม ปีนะครับผม ติดถนนสามด้านเลยนะครับผม ก็เจ้าของบอกมาขายวันนี้ก็มาดูกันนะครับ ว่าที่ดินเป็นยังไงฮะ ตอนนี้เราข้ามสะพานเฉลิมพระเกียรตินะฮะที่หนึ่งนะครับผม นี่ฮะหรือสะพานน้ำกกนะฮะ ตรงไปก็จะเป็นอ่า โรงเรียนเทศบาลหกนะฮะ ขวามือเราก็จะเป็นศูนย์ราชการอบจจังหวัดเชียงรายนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงไฟไฟแดงตรงนี้นะครับ ตรงแยกคอหกนะครับผม เลี้ยวขวาไปนะฮะ ไปทางศูนย์ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับผม
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกศูนย์ราชการเข้าสู่ถนนศูนย์ราชการ
อ่า เราจะเลี้ยวขวาไปทางถนนศูนย์ราชการนะครับผม ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงรายก็จะมีสถานพินิจขนส่งเชียงรายประกันสังคมนะฮะ แขวงการทางเชียงรายนะฮะ โดยแยกนี้ห่างจากสนามบินสามกิโลเมตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกศูนย์ราชการเข้าสู่ถนนศูนย์ราชการ
อ่ะเลี้ยวเข้าไปนะครับแล้วขับเข้าไปอีกสองกิโลเมตรนะครับจากศูนย์ราชการนี้นะครับผม จะไปบ้านฟาร์มสหกิจนะฮะ แปลงนี้จะอยู่บ้านอ่าบ้านเมืองงิมนะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เนี่ยขวามือของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นถนนทางราชการนะครับผม ขวามือของท่านผู้ชมก็จะเป็นสำนักงานความประพฤติจังหวัดเชียงรายนะครับ แขวงการทางที่หนึ่งจังหวัดเชียงรายสำนักงานขนส่งฮะสำนักงานคุ้มครองพินิจประกันสังคมนะกรมแรงงานนะฮะผม มีหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ พื้นที่เป็นยังไงนะฮะ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงรายก็อยู่ตรงนี้นะฮะผม แขวงทางของเชียงรายนะฮะสำนักงานพนักงานจังหวัดเชียงราย สำนักงานกรมทางหลวงชนบทที่สิบเจ็ดนะฮะ ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยขวามือของท่านผู้ชมก็จะเป็น สำนักงานขนส่งนะฮะ อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะก็จะเลี้ยวซ้ายลงไปนะฮะไม่ไกลครับแปลงนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดชมและรับฟังเพจของเรานะฮะ ลูกค้าท่านใดที่มีอสังหาริมทรัพย์ให้ทางเราไปดำเนินการขายให้ก็ทักทายกันมาได้นะครับผม ถนนนี้เป็นเชื่อมถนนไป บ้านแม่ข้าวต้มได้นะครับผม ตรงไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายมือด้านหน้านี้นะครับผม ก่อนถึงป้ายเมืองงิมนะฮะไอ้แปลงนี้นะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
เลี้ยวซ้าย
นี่ฮะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงซอยโพธิ์ทองหมู่สี่ตำบลบ้านเมืองงิมนะครับ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ อีกสองร้อยเมตรก็จะไปเลี้ยวขวานะฮะ ถนนก็จะเป็นทางลูกรังอยู่นะฮะกำลังมอบเป็นทางสาธารณะฮะเดี๋ยวอีกไม่กี่ เมตรก็จะ มีการลาดถนนให้นะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงหน้านี้นะครับผม ตัวนี้ จะขายแปลงด้านห้าจะขายตารางวาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะขั้นต่ำนะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
แต่เจ้าของนี่นะขายตารางวาแค่หนึ่งหมื่นบาทนะฮะผม ทุกคนอ่า ทุกคนก็มาทำอะไรนะ แถวนี้ทุกคนก็มาสร้างบ้านกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนี่ฮะเลี้ยวซ้ายไปหนึ่งหนึ่งจุดเราก็จะเจอที่ดินแล้วครับผมอยู่แปลงนี้ ซ้ายมือในมุมนี้ครับผม อ่ะนี่ครับ มุมนี้เลยครับ ตารางวาละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ใกล้เคียงนี่เป็น ตาราง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถนนกว้างนะฮะกว้างแปดเมตรเลยนะสวนก็ได้สบายนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้าน ถมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เจ้าของยังไม่ได้ ตัดหญ้านะฮะ นี่ฮะกว้างถึงสุดไปนู่นเลยนะครับ ครับ ตัดหญ้าแค่นิดเดียว มีขึ้นป้ายด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นที่ของชาวบ้านกันนะครับ พื้นที่สวยมากครับ หญ้ายังไม่ได้ตัดเลยนะฮะ ลมเย็น ครับนี่คือด้านข้าง ด้านหน้าก็จะเป็นร่องเหมืองมีลำเหมืองนะฮะนี่ฮะ นี่นะครับ ติดถนนสามด้านเลยนะฮะ ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าฮะ ถนนกว้างแปดเมตรเลยนะครับ ที่ดินผมเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมสูงกว่า สูงกว่าถนนด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับ ผมกลัวสูงกว่าถนนด้วยซ้ำไปนะฮะ แนวเขตจะถึงตรงรั้วนี้นะครับ รั้วลวดหนามนี่นะฮะ นี่ครับ ตรงไปนะฮะอันนี้คือแปลงด้านข้างนะครับ แปลงด้านหลังที่ติดกับแปลงนี้นะฮะ อยู่ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เนื้อที่ ห้าร้อยแปดสิบ ตารางวา ตารางวา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ราคานี้คุยคุยกับเจ้าของเองนะฮะ ว่าสามารถลดได้ไหมหรือยังไงนะฮะ ถนนกว้างครับ ทำเลดี น่าจะถ้าใครไม่มีกำลังซื้อนะ หาหุ้นส่วนหรือเพื่อนบ้านอะไรมาซื้อนะฮะ คนละครึ่ง คนละประมาณสามล้านนะฮะ ได้คนละสองร้อยสามสิบกว่าตารางวาเลยนะฮะ ทำจัดสรรได้นะฮะ ทำบ้านเป็นหลังขายได้ครับ ที่สวยครับ สนใจทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินคุณนพดลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงกันฮะ ที่ดินถมสูงกว่าในแปลงด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแปลงฮะ รอบๆก็สร้างบ้านเต็มกันหมดแล้วฮะ ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ แนวถึงต้นกล้วยนะฮะ หนึ่งไร่ เริ่มมีการก่อสร้างมาแล้วครับ รอบๆเต็มไปด้วยบ้านจัดสรรเลยนะครับ แปลงนี้ เอ่อ น่าซื้อเก็บไว้นะครับ ตารางว่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม เดี๋ยวผมแผนกล้องถ่ายรอบๆดูนะฮะ พื้นที่สวยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในที่ดินนะครับ ที่ดินนี้ไม่ต้องถมครับ เอารถไถมาเอาหญ้าออกฮะ ก็สามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ ห่างจาก โรงเรียน สามกิโลเมตรนะฮะ นี่ครับที่ดิน บรรยากาศดีใกล้ศูนย์ราชการ ใกล้ตัวเมือง ใกล้สนามบินนะครับ เหมาะมากครับสำหรับสร้างบ้านนะครับ ที่ดินถมแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ต่ำกว่าเมื่อการสามปีครับ อันนี้ข้างๆก็สร้างบ้านแหละครับ นะครับ สนใจแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ มีบ้านคนเลยนะฮะ ล้อมรอบครับ ที่ดินจะถึงตรงต้นแนวต้นกล้วยนี่นะครับที่ตัดหญ้านะครับ นะฮะแนวตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่อีกด้านหนึ่งของถนนนะฮะ ตารางวาละหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวานะครับ รอบด้วยสร้างบ้านแล้วนะครับผม จะสร้าง บ้านได้ สี่ห้าหลังแล้วนะครับ ครับบรรยากาศ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ผมต้นนพดลนะครับเชียงรายขายที่ดินครับ สวยมาก ตอนนี้ผมแพนกล้องไปรอบๆดูนะครับ หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวานะครับทางมาตารางวาละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ท่านใดลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินที่กำลังปลูกบ้านนะครับใกล้ตัวเมืองห่างจากสนามบินประมาณสามกิโล ก็เชิญแปลงนี้ได้นะครับ หรือท่านที่ดินท่านใดที่สนใจที่ดินทำบ้านจัดสรร ก็ติดต่อได้นะครับผม ถนนสามด้านเลยนะครับ ที่ดินสวยมากๆครับ น้ำไฟฟ้าครบครันนะฮะ ใกล้ตัวเมืองเชียงราย ใกล้สถานที่ราชการ ขอบคุณครับที่ติดชมและรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่ครับที่ดินของเรานะฮะ หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวา ติดถนนสามด้านเลยนะครับ สร้างบ้านจัดสรรได้ไม่ต้องถมนะครับถมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถมมากกว่าสี่ปีแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเวียน ถนนให้ดูนะฮะว่ารอบๆแปลงเนี้ย มีใครอะไรเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้แปลงที่จะขายนะฮะอยู่นี้นะฮะ ที่ถนนหน้าที่ดิน เดี๋ยวผมจะลองเวียน ลองไปดูเนาะลองเวียนดูเนาะว่าจะขายได้หรือเปล่า นี่ฮะ ถนนเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ อ่านี่ฮะ เนี่ยรอบๆบ้านก็จะเป็นเพื่อนบ้านหมดนะฮะโอ้มีบ้าน ขึ้นเยอะเลยนะครับ แปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยอ่าน่าจะซื้อร่วมกันนะครับผมเพราะแปลงมันใหญ่เนาะ ราคาอาจจะสูงนะครับประมาณห้าล้านกว่านู่นนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยตรงนี้เป็นบ้านของชุมชนทั้งนั้นนะฮะ เราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ นี่ฮะเป็นบ้านของบ้านหนาแน่นเลยนะครับ ถนนหลักก็อยู่ตรงนั้นนะเห็นรถวิ่งอยู่นะฮะถนนศูนย์ราชการฮะ เลี้ยวเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรเองฮะ นี่ครับ บ้านเริ่มขึ้นเต็มเลยนะครับตอนนี้นี่ก็เป็นบ้านสวนนะฮะของเพื่อนบ้านนะฮะ ใครที่กำลังมองหาบ้านในจังหวัดเชียงรายแปลงนี้แนะนำเลยนะครับ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเรามาถึงแปลงที่จะขายครับ เนี่ยตรงรถปิกอัพนี่ฮะ ตรงข้ามเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็บ้านคนนะฮะ บ้านหมอบ้านข้าราชการทั้งนั้นนะฮะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวโลเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางออกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ทางสะดวกรถสวนก็ได้สบายนะฮะ ทางข้างในซอยที่เข้ามานี่เป็นคอนกรีตหมดนะฮะแต่ทางข้างหน้ายังไม่ได้เทนะฮะเป็นเป็นลูกรังอยู่นะฮะ รถ รถเยอะนะครับในบ้านในแถวๆนี้นะฮะ นี่ฮะอีกสองร้อยเมตรก็จะเข้าถนนใหญ่เลยนะครับผมถนนศูนย์ราชการฮะเลี้ยวซ้ายก็จะไปเมืองงิมนะฮะเลี้ยวขวาก็จะไป ศูนย์ราชการเข้าตัวเมืองไปสนามบินนะครับ ตารางวาละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ห้าร้อยแปดสิบตารางวานะครับ หรือหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบตารางวานะครับ อาอาจจะ ข้างนอกอาจจะเป็นทางลูกรังหน่อยนะฮะเดี๋ยวมี มีการเทถนนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เราจะเลี้ยวขวาไปนะฮะ ซ้ายก็จะไปบ้านเมืองยิมนะฮะขวามือก็จะเข้าตัวเมืองนะครับ นี่ฮะไม่ไกลครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่กับ คลิปเชียงรายขายที่ดินนะฮะคลิปสวยๆดีๆนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ